รีวิวโน้ตบุ๊กสีชมพูสุดน่ารัก สเปคเป็น Intel Core Ultra แรงลื่นรองรับการใช้งานด้าน เอ ไอ จะน่าซื้อแค่ไหนไปชมกันต่อกันได้เลย สวัสดีครับ พบกับรายการ Real Review นะครับ ในคลิปนี้ AdminPong จะมารีวิวกับ HP Pavilion Plus 14 ที่ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่น่าซื้อมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าใครเห็นครั้งแรกแล้วต้องชอบแน่นอน จากการที่เป็นสีชมพูนะครับที่มีความโดดเด่นสวยงาม แล้วก็แตกต่างจากโน้ตบุ๊กทั่วไป มีความเป็น AI PC จากการที่ใช้ชิปประมวลผลเป็น Intel Core Ultra และก็ยังได้ในส่วนของตัว Intel Evo ตอกย้ำเลยว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เหนือชั้นมากกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไป เหมาะเลยนะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือว่าคนทำงานแบบสาวๆ ที่ต้องการโน้ตบุ๊กที่สวยงามพรีเมียมดูดี และได้สเปคที่ใหม่ตอบโจทย์การใช้งานในยุคนี้ อีกทั้งนะครับหน้าจอเนี่ยยังเป็น โอ แอล อี ดี สาม เค ระบบเสียงก็ถือว่าดีกว่าโน้ตบุ๊กปกติ แบตเตอรี่ก็ยาวนานนะครับ จะไปทำงานประมวลผลหรือว่าเล่นเกมเบาๆ ก็ถือว่ารองรับทั้งหมดเลย น้ำหนักก็เบาเพียง หนึ่งจุดสี่สี่ กิโลกรัมเท่านั้น พกพาได้สะดวกแน่นอน กับราคา สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าน่าซื้อมากๆ สเปคเต็มๆของ HP Pavilion Plus 14 เครื่องนี้นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจเลย ซี พี ยู นะครับเป็น Intel Core Ultra เจ็ด หนึ่งห้าห้า เอช ซึ่งถือว่าเป็น ซี พี ยู ยุคใหม่นะครับ มี เอ็น พี ยู ภายในตัว ทำให้เราเนี่ยสามารถประมวลผลด้าน เอ ไอ ได้โดยเฉพาะ โดยมีการทำงานนะครับแบบ สิบหก core ยี่สิบสอง thread ที่ความเร็ว สี่จุดแปด กิกะเฮิรตซ์ ทำให้รองรับการใช้งานที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ต หรือว่าเล่นเกม หรือว่าในการประมวลผลหนักๆ อย่างเช่นการตัดต่อวิดีโอเป็นต้น ในส่วนของตัวการ์ดจอชิปนะครับ ก็จะเป็น Intel Arc Graphics ซึ่งถือว่ามีความแรงมีประสิทธิภาพในการประมวลผลสามมิติเนี่ยเทียบเคียงใกล้เคียงกับการ์ดจอแยกเลยทีเดียว ก็คือพอที่จะเล่นเกมออนไลน์สามมิติได้ลื่นเลย หรือว่าในการทำงานสามมิติก็ถือว่าพอได้กับพวกสาย Content Creator ในส่วนของตัว แรม นะครับก็จะเป็นขนาด สามสิบสอง กิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ บัส หกพันสี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์ ส่วนตัว Storage ก็จะเป็น เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู เอ็น วี เอ็ม อี พี ซี ไอ อี ความจุ หนึ่ง เทราไบต์ ถือว่าให้ แรม แล้วก็ตัว Storage เนี่ยมาเยอะแล้วก็เพียงพอใช้งานยาวไปเลย หน้าจอเองนะครับก็จะเป็น Sizing สิบสี่ นิ้ว Ratio เนี่ยเป็น สิบหกต่อ สิบ แล้ว โดยมี Panel เป็น โอ แอล อี ดี นะครับ ถือว่าเป็น Panel แบบเกรดสูงเลย Resolution อยู่ที่ สาม เค สองแปดแปดศูนย์ คูณ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ พิกเซล คมชัดมากๆ พร้อมกับมี Refresh Rate นะครับ แบบ Adaptive อยู่ที่ สี่สิบแปด ถึง หนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซึ่งมันก็จะปรับตามคอนเทนต์โดยอัตโนมัติ สำคัญเลยก็คือค่าขอบเขตสีนะครับ ตัวนี้มี Color Gamut อยู่ที่ ดี ซี ไอ พี สาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตอบโจทย์เลยในการใช้งานทั่วไป หรือแม้แต่ในการสร้างงานแบบมืออาชีพสาย Content Creator หรืออื่นๆที่ต้องการสีสันแบบเที่ยงตรง แม่นยำ มาพร้อมกับตัว Windows สิบเอ็ด Home นะครับ เปิดปุ๊บ Preload ปั๊บ ใช้งานทันทีเลย แล้วก็มีชุดโปรแกรมนะครับ Microsoft Office Home and Student สองพันสิบเอ็ด ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานโปรแกรม Word Excel PowerPoint ได้เลย เหมาะเลยสำหรับนักเรียนนักศึกษา หรือว่าคนทำงานเอกสาร นอกจากนี้นะครับ เรายังได้ในส่วนของตัว Microsoft สามหกห้า ด้วยอีก หนึ่ง ปี ทำให้ถ้าใครเนี่ยต้องการใช้งาน Cloud Storage ก็จะมีให้อยู่ที่ หนึ่งร้อย กิกะไบต์ทันที การรับประกันก็จะเป็นแบบ สาม ปี On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้าน โดย หนึ่ง ปีแรกนั้นก็จะมีประกันอุบัติเหตุรวมไปถึงมีบริการอื่นๆอีกด้วย อย่างเช่นตัว Smart Friend นะครับที่จะประกอบไปด้วย Call Center และบริการช่วยเหลืออื่นๆ กับราคา สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมกับสเปค ฟีเจอร์ ดีไซน์ และเรื่องของบริการหลังการขาย ซึ่งจากที่ผมนะครับได้ทดลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว บอกเลยว่ามีหลายอย่างที่ผมชอบกับ HP Pavilion Plus สิบสี่ ตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มันถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่มีความบางเบา แล้วก็เป็นกลุ่มของ AI PC จากการที่ใช้ชิปประมวลผลเป็น Intel Core Ultra Series หนึ่ง ซึ่งถือว่าเหมาะเลยกับการใช้งานที่หลากหลายในยุคนี้ แล้วก็งานด้านเกี่ยวกับ เอ ไอ ต่างๆ ต่อมานะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์ม Intel Evo Edition ทำให้เราเนี่ยมั่นใจเลยเรื่องของประสบการณ์ใช้ในรวม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรวดเร็ว การตอบสนอง หน้าจอที่สวยงาม แบตเตอรี่ที่ยาวนาน การเชื่อมต่อที่ครบครัน มั่นใจเลยว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ดีกว่าโน้ตบุ๊กรุ่นทั่วไปอย่างแน่นอน และก็จากการที่ใช้ชิปประมวลผลนะครับเป็น Intel Core Ultra ก็เลยได้การ์ดจอ Intel Arc Graphics มา ซึ่งถือว่าเป็นการ์ดจอ On Chip ยุคใหม่ ที่มีความแรงนะครับเทียบเท่ากับการ์ดจอแยก ถ้าใครคาดหวังว่าจะเอาไปใช้งานเกี่ยวกับสามมิตินะครับเบื้องต้น หรือว่าในการเล่นเกมออนไลน์ที่ลื่นไหล รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกัน นอกจากนี้นะครับเราเองเนี่ยยังได้สเปคอื่นๆด้วย ที่เรียกว่าจบครบเลย ไม่ต้องกังวลเรื่องของการอัปเกรดแล้วนะครับ แรม สามสิบสอง กิกะไบต์ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ ใช้งานยาวๆอีกหลายปี หน้าจอเองก็สำคัญนะครับ เป็น sizing สิบสี่ นิ้วที่กำลังดีกับ Resolution ที่คมชัดมากแบบ สาม เค Panel ก็ โอ แอล อี ดี นะครับ ลื่นไหลก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เฮิรตซ์ ขอบเขตสีก็เที่ยงตรงมากๆแบบ ดี ซี ไอ พี สาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหน้าจอโน้ตบุ๊กที่ perfect เลยทีเดียว จะเอาไปดูหนัง จะเอาไปสร้างงาน ก็ถือว่าดีสุดแล้วนะตอนนี้ ในส่วนของตัวดีไซน์ตัวเครื่องผมเองก็ชอบเหมือนกันนะครับ เป็นสีสันที่แบบพิเศษมากๆเลย เป็นแบบสีชมพูนะครับ โดดเด่นไม่เหมือนใคร แน่นอนว่าอาจจะเหมาะสำหรับแบบ สาวๆ มากกว่าหนุ่มๆ แต่ถามว่าหนุ่มๆใช้งานได้ไหมผมว่าก็ได้อยู่นะ มันก็ถือว่ามีความไม่เหมือนใคร แต่ถ้าแบบนึกภาพตามเนาะ สาวๆนะครับอาจจะเป็นในกลุ่มของนักศึกษา หรือว่าสาวๆออฟฟิศเนี่ยเฮ้ยถือใช้งานเนี่ยมีความแตกต่างจากโน้ตบุ๊กทั่วไปในตลาดอย่างแน่นอน แล้วก็จากการที่เป็น HP Pavilion นะครับก็มีความพรีเมียม มีความดูดีอยู่แล้วนั่นเองสำคัญเลยตัวเครื่องเองมีน้ำหนักเนี่ยเบาเพียง หนึ่งจุดสี่สี่ กิโลกรัมเท่านั้น แล้วก็มีความบางเฉียบอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า มิลลิเมตรทำให้ในการหยิบจับถือพกพาสะดวกกว่าโน้ตบุ๊กที่มันหนาๆแบบสมัยก่อน พอที่จะใส่กระเป๋าผู้หญิงได้ในการถือพกพาไปใช้งานนอกสถานที่ได้ทุกที่ทุกเวลา สำหรับตัวลำโพงเองนะครับก็ถือว่าโดดเด่น เพราะว่าเป็นแบรนด์ Poly Studio ซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำแบบองค์กรขนาดใหญ่เลยที่เขานิยมใช้งานกัน แล้วก็ HP เป็นเจ้าของแบรนด์นี้แล้วทำให้เอามา integrate ลงในโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ได้เลย ในส่วนของตัวด้านเสียงนะครับก็ถือว่าให้คุณภาพดีกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไป หรือว่าใครเนี่ยจะเอาไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์แบรนด์ Poly ก็ทำได้เป็นอย่างดี อีกอย่างที่ผมชอบคือการติดตั้งเว็บแคมนะครับที่ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล ถือว่าคมชัดเนี่ยมากกว่าโน้ตบุ๊กทั่วๆไปมากๆเลย ในกลุ่มราคาใกล้ๆกัน ปกติโน้ตบุ๊กช่วงราคานี้อย่างมากก็เป็น Full HD แต่ว่ารุ่นนี้นะครับเป็น ห้า ล้านพิกเซล ในการใช้งานแบบภาพนิ่ง แล้วก็แบบวิดีโอคอลนะครับก็จะเป็นแบบ Quad HD ก็คือที่ สามจุดเจ็ด ล้านพิกเซล ตรงนี้ดีมากๆ และนะครับยังผสานการทำงานร่วมกับตัวซอฟต์แวร์อย่างตัว Poly Camera Pro ทำให้เราเนี่ยสามารถปรับแต่งได้หลากหลาย ในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะโชว์ใช้งานกันอีกรอบหนึ่ง และนะครับยังได้ส่วนของตัวระบบความปลอดภัยแบบ IR Camera สแกนใบหน้าทำให้เวลาที่เราล็อกอินนะครับเข้าใช้ Windows เนี่ยได้อย่างสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ปลอดภัยยิ่งกว่า กว่าการที่เรากรอกรหัสแบบเดิมๆ ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดแล้วก็ทัชแพดเองเนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ กดได้ดีตอบสนองได้ดี แล้วก็มีไฟคีย์บอร์ดอีกด้วยทัชแพดก็ถือว่าขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งในการใช้งานก็ลื่นไหลติดมือสำหรับพอร์ตเชื่อมต่อก็ถือว่าครบครันประมาณหนึ่งนะครับ มี Thunderbolt สี่ ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ มาให้ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในยุคนี้แล้ว และก็จากการทดสอบใช้งานจริงนะครับ แบตเตอรี่ในโหมดเป็นพลังงานสามารถใช้งานได้จริงๆเนี่ยเกือบเกือบถึงชั่วโมงทีเดียว เรียกได้ว่าพกพานะครับไปใช้งานนอกบ้านนะครับไปออฟฟิศเนี่ยไม่ต้องพกอะแดปเตอร์ก็ทำได้ หรือว่าจะพกอะแดปเตอร์ไปก็ได้ เพราะว่าตัวอะแดปเตอร์เองก็เป็นหัวชาร์จแบบ Type C เราสามารถเอาไปชาร์จกับอุปกรณ์อื่นๆได้ด้วย แล้วก็อะแดปเตอร์นี่สวยด้วยนะ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของการรับประกันเป็นแบบ สาม ปี ซ่อมฟรีถึงที่ถึงบ้านนะครับ ประกันอุบัติเหตุในปีแรกมีมั่นใจได้เลยทำให้ถ้าใครเนาะคาดหวังต้องการโน้ตบุ๊กที่ไม่ใช่แค่ฮาร์ดแวร์สวยงาม ฟีเจอร์ครบครัน สเปคดี แต่เรื่องของบริการหลังการขายต้องมั่นใจด้วย HP Pavilion Plus 14 ตัวนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน สำหรับข้อควรรู้ก่อนซื้อนะครับ ก็มีอยู่บ้างแหละนะครับ อย่างแรกเลยที่ผมเจอเนาะก็คือตัวมันเองเนี่ยเป็น AI PC นะครับ เป็นในกลุ่มของ Creator Notebook ก็จริง แต่ว่ามันไม่มี card reader เลย ไม่มี Micro เอส ดี Card Reader ไม่มี เอส ดี Card Reader เลย ฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าใครจะเชื่อมต่อกับในส่วนของตัวการ์ดหน่วยความจำนะครับ แนะนำว่าก็ต้องหาซื้อที่เป็น ยู เอส บี Type C Hub มาด้วย ไว้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆ หรือพวกการ์ดความจำต่างๆด้วยกัน แต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สามารถแก้ไขได้ ต่อมานะครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เดี๋ยวบอกไปแล้วว่าเป็น Intel Core Ultra โอเคแหละ มีความแรงความลื่นความล้ำประมาณหนึ่งเนาะ แต่เมื่อใช้งานแบบ Full Load ซี พี ยู ก็มีความแอบร้อนไปสักหน่อย อุณหภูมิเนี่ยไปแตะๆอยู่ที่หนึ่งร้อยองศาเซลเซียสเลย แต่ตัวมันเองเนี่ยก็ไม่ได้มีความช้าหรือว่ามีความหน่วงกระตุกแต่อย่างใดนะครับ แต่จะบอกว่ามันค่อนข้างสูงเฉยๆ โดยรวมก็ถือว่าใช้งานได้เสถียรเป็นอย่างดี พามาดูนะครับในส่วนตัวซอฟต์แวร์ติดเครื่องกันนะครับ เขาเองจริงๆแล้วจะมีตัว Hotkey นะปุ่ม เอฟ สอง เนี่ยกดปุ๊บจะเป็นการเลือกซอฟต์แวร์นะครับว่าเป็น Gaming Hub หรือว่าเป็นตัว My HP นะครับ ผมพามาดูในส่วนของตัว My HP ของเราแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นซอฟต์แวร์ติดเครื่อง Utility หลักเลยก็แล้วกันในการปรับแต่งดาวน์โหลด driver นะครับ ปรับเสียงเกี่ยวกับต่างๆด้วยกัน ถือว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่ดีเลยในการปรับแต่งในการใช้งานอ่าเรียกว่าถ้าใครต้องการใช้งานนะครับ ปรับแต่ง tune up ต่างๆ ต้องเข้ามาในส่วนตัว My HP ตัวนี้เลย หรือว่าถ้าใครอยากจะดูในส่วนของตัว Monitoring นะครับ แนะนำในส่วนตัว Omen Gaming Hub ก็จะมีการใช้งาน ซี พี ยู จี พี ยู RAM ติดตั้งเอาไว้อยู่นะครับ ก็ถือว่าให้ความละเอียดประมาณนึงเลย บอกถึงอุณหภูมิด้วยในการใช้งานนะครับ ก็ถือว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่ดีทั้ง สอง ตัวนี้ นอกจากนี้นะครับ ยังมีในส่วนของตัวซอฟต์แวร์นะครับ Poly Camera Pro และในส่วนของตัวที่เป็น HP Enhanced Lighting ด้วย ซึ่งถือว่าเป็นซอฟต์แวร์พิเศษของเขานะครับจะเห็นว่านะครับตัวนี้เป็นซอฟต์แวร์ที่จริงจังเลยในการใช้งานในการปรับแต่งเกี่ยวกับการใช้งานตัวเว็บแคมนะครับ เราสามารถที่จะเลือก Layout ได้ เวลาวิดีโอคอลนะครับ ประชุมออนไลน์ว่าเราเป็นใครนะครับ ใส่โปรไฟล์ใส่โลโก้นะครับ ให้มันดูสวยงามแล้วก็แตกต่างจากการใช้งานเว็บแคมทั่วๆไปรวมไปถึงในการปรับนะครับ Brightness นะครับ Saturate Contrast ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในการปรับเบอร์นะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ซึ่งถือว่าทำออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาตินะครับ เพราะว่าในตอนนี้เองเนี่ย เอ็น พี ยู เขาก็ทำงานอยู่จากการที่ตัวนี้เป็น AI PC นะครับ ก็จะมีการประมวลผลเข้าช่วยเลยอ่าแบบนี้เห็นไหมนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะใช้งานไม่หนักมากในส่วนตัว เอ็น พี ยู แต่ก็ถือว่าได้ใช้ เออ เห็นไหมดีเลยนะครับ เรียกว่าถ้าใครเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับตัวเว็บแคม ตัวนี้ทำได้ดี ภาพนิ่ง ห้า ล้านนะครับ วิดีโอเป็นแบบ Quad เอช ดี สามจุดเจ็ด ล้านพิกเซล แล้วก็ปรับอื่นๆได้อีกเยอะนะครับ จัดกึ่งกลางนะครับ Eye Contact ต่างๆ ถือว่าดีกว่าโน้ตบุ๊กทั่วๆไปอย่างแน่นอน และนะครับ นอกจากนี้ไม่ใช่แค่เว็บแคม เขามีตัวซอฟต์แวร์ที่แบบมันเรียบง่าย แต่ว่าใช้งานได้จริงนะครับ ตัวนี้เออชื่อว่า Enhance Lighting นะครับ เสมือนว่าเราเนี่ยมีไฟแบบโดนัทเอาไว้อยู่นะครับ เห็นไหม หน้าผมเองเนี่ยก็จะสว่างขึ้นมาอีกหนึ่ง step เลย แล้วก็เวลามองเข้าไปในตัวกล้องนะครับ เห็นแววตาของเราเนี่ยจะเป็นวงกลมสวยงาม เสมือนว่าเราเนี่ยมีไฟโดนัทอีกหนึ่งดวงเลย สามารถปรับได้นะครับว่าจะให้มันสว่างมากสว่างน้อย หรือว่าวงเล็กวงใหญ่ก็ตามแต่นะครับ ปรับอุณหภูมิได้ด้วย ว่าจะโทนไหนสีฟ้านะครับ หรือว่าสีออกเหลืองๆก็ได้ ตรงเนี้ยโคตรเจ๋งเลย Exclusive เฉพาะตัว Notebook HP เท่านั้นนะครับ ทดสอบนะครับในการใช้งานแบบสาย Content Creator ด้วยการ Export ไฟล์ สี่ เค High Quality เวลา ห้า นาทีผ่านตัวโปรแกรม Premiere Pro นะครับ โอเค ลองกดกันเลยดีกว่านะ Export จับเวลานะครับ คือปกติแล้วเนี่ย ซี พี ยู ที่แรงนะครับ ก็จะสามารถในการ Export ไฟล์ได้เร็วนั่นเอง คือที่ผ่านมาไฟล์นี้อาจจะใช้เวลาแบบประมาณมากกว่า สอง นาที หรือว่า สาม นาที สี่ นาทีก็แล้วแต่ ถ้าเป็นในกลุ่มของตัวโน้ตบุ๊ก แต่เป็น Desktop พี ซี นะครับ ก็จะใช้งานในส่วนของตัวความเร็วเนี่ยประมาณ หนึ่ง นาทีถึง สอง นาทีนะครับ ไม่เกินนี้ละกัน แต่ว่าตัวนี้เป็น Intel Core Ultra เป็น AI PC มี เอ็น พี ยู มี Intel เอ ไอ Boost นะครับ ในการช่วยประมวลผล แล้วก็มีการ์ดจอ Intel Arc Graphics ด้วยในการใช้งานร่วมกัน แน่นอนว่าเวลาที่ตัวเครื่องนี้ทำงานนะครับ แบบหนักๆต่อเนื่องแบบนี้ ในส่วนของตัว ซี พี ยู นะครับ จี พี ยู ก็จะร่วมใช้งานกันนะครับ เรียกได้ว่าทำให้ความเร็วในการประมวลผลในการ Export ไฟล์เนี่ยเร็วขึ้น เดี๋ยวมาชมกันว่าจะจบอยู่ที่เวลาเท่าไหร่นะครับ ดูแล้วนะครับ น่าจะใช้เวลาเนี่ยต่ำกว่า สอง นาทีแน่นอน ถือว่าเร็วมากนะ กับการที่เป็นโน้ตบุ๊กแบบพกพาเบาแค่ หนึ่งจุดสี่สี่ กิโลกรัมเท่านั้นเอง โอ้ใช้เวลาไปอยู่ที่ หนึ่ง นาทีอีก ห้าสิบสอง วินาทีนะครับ เรียกได้ว่าใครซื้อไปใช้งานตัดต่อวิดีโอสบายใจแน่นอน ทดสอบนะครับในการเล่นเกม แต่ว่านี้ผมจำลองนะครับ เป็นการดู Dota ทู แบบ Watch Out ซึ่งก็กินทรัพยากรตัวเครื่องเนี่ยคล้ายๆกับเล่นเกมเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ frame rate ที่ได้ออกมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ บวกเลยนะ อาจจะมีบวกลบบ้างบางจังหวะนะครับ แล้วผมเองก็ปรับกราฟิกแบบสุดนะครับ ที่เขาเรียกเป็น Full เอช ดี Plus เอ้ย เฮ้ย มันเป็น frame rate ที่ดีนะ ในการเล่น Dota ทู นะครับ ผมว่าเพียงพอแล้ว แล้วก็ภาพเองก็สวยงามนะครับ ตัวลำโพงเองก็ถือว่าเห็นไหม เสียงดีนะ เสียงมีความใสนะครับ มีความชัดประมาณนึงแหละ ในการดูหนังฟังเพลงเล่นเกมแบบพื้นฐานทั่วไปเนี่ย ผมว่าไม่ต้องต่อลำโพงหรือว่าหูฟังแยกก็ได้ อาจจะมีจังหวะเฟรมตกอยู่บ้าง จังหวะที่อาจจะเอฟเฟกต์เยอะๆนะครับ หรือว่ามีจังหวะบวกกัน แต่สำหรับผมนะถือว่าเล่นเกม Dota ทู ก็โอเคนะ หรือว่าเกมออนไลน์อื่นๆนะครับ ที่ไม่ได้กินสเปคมากแต่อย่างใด ถือว่าเทียบเท่ากับการ์ดจอแยกได้เลยนะ สมัยก่อนนะเนาะเล่นแก้ขัดนะครับ หรือจะเล่นแบบจริงๆจังก็ทำได้นะสำหรับ Dota ทูนะครับ แอล โอ แอล เนี่ยสบายอยู่แล้วนะครับ พวก Overwatch นะครับ Valorant เนี่ยเล่นได้ลื่นแน่นอน แต่ว่าถ้าใครอยากให้มันลื่นกว่านี้นะครับ บางเกมแล้วกันอย่างเช่น พับ จี เนี่ยอาจจะต้องปรับให้กราฟิกต่ำลงมานิดนึง เอาล่ะ เดี๋ยวพาไปดูกราฟเกมที่ผมทดสอบกันแล้วนะครับ ในส่วนของตัวผลการทดสอบอื่นๆนะครับ Benchmark ก็ถือว่าน่าสนใจ ผมพาไปชมกันเลยนะครับ เริ่มจากตัว Cinebench ในที่ สาม มาดูการใช้งานเรื่องของตัว ซี พี ยู กันนะครับ ความแรง ซี พี ยู ในการใช้งานแบบ Multi Core อยู่ที่คะแนน หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนน Single Core อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คะแนน ก็ถือว่าแรงประมาณหนึ่งเลยนะครับ เหลือเฟือมากในการใช้งานแบบทั่วไป หรือว่าในการประมวลผล ต่อมานะครับกับ พี ซี Mark สิบ ก็เป็นการ Benchmark โดยรวมของตัวเครื่องเลยนะครับ กับคะแนน หกพันหกร้อยสิบหก คะแนน ก็ถือว่าสบายๆเลยในการใช้งานในยุคนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วๆไป การเปิดโปรแกรมต่างๆในการ หรือว่าในการตัดต่อวิดีโอเป็นต้น ถัดมานะครับกับคะแนน ทรี ดี Mark ที่เน้นเลยเรื่องของการประมวลผลเกี่ยวกับตัวการ์ดจอชิปตัวนี้ Intel Arc อะเนาะ คะแนนอยู่ที่ประมาณ สี่พัน คะแนนขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นคะแนนที่ดีเลย เทียบเท่ากับตัวการ์ดจอแยกในกลุ่มของตัว อาร์ ที เอ็กซ์ เลยก็ว่าได้นะ และนะครับเมื่อเราทดสอบต่อเนื่องยาวนานนะครับ เพื่อที่จะดูเรื่องของตัวอุณหภูมิความร้อนที่เกิดขึ้น ซี พี ยู นะครับร้อนที่สุดเลยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง องศาเซลเซียส ก็ถือว่ามีความร้อนนะครับ แต่ตัวเครื่องเองไม่ได้กระตุกหรือว่าหน่วงอะไรนะสำหรับตัวการ์ดจอแยกนะครับ ที่จริงแล้วมันก็ integrate ในตัว ซี พี ยู นั่นแหละ ความร้อนที่เกิดขึ้นอยู่ที่ เก้าสิบสอง องศาเซลเซียส ก็ถือว่ามีความร้อนประมาณหนึ่ง แต่ก็ไม่ต้องน่ากังวลแต่อย่างใดสำหรับความเร็วของตัว เอส เอส ดี นะครับ ในการอ่านจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย เมกะไบต์ต่อวินาที แล้วก็ในการเขียนจะอยู่ที่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ เมกะไบต์ต่อวินาที ก็ถือว่าเป็น เอส เอส ดี แบบเกรดสูงแบบพรีเมียมเลย และในส่วนของการทดสอบนะครับ battery life นะครับ ด้วยการเปิดดู YouTube ผ่านทาง Microsoft Edge นะครับ ลดเสียงลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ ลดเสียงลงมาเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปรับเป็น Power Saver Mode แล้ว สามารถใช้งานได้ยาวนานอยู่ที่ เก้า ชั่วโมงกับอีก ห้าสิบสอง นาที ถือว่าแบตค่อนข้างอึดเลยสำหรับโน้ตบุ๊ก ซี พี ยู นี้ แล้วก็หน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี แบบนี้ ปิดท้ายนะครับ ส่งการทดสอบตัวหน้าจอนะครับ เพื่อดู Color Gamut ผ่านทางตัว Calibrite Display Plus เอช แอล นะครับ ผลออกมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในระดับของ ดี ซี พี สาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ตามที่ทาง HP ได้เคลมไว้กับตัวหน้าจอที่เป็น โอ แอล อี ดี เครื่องนี้ พามาดูดีไซน์โดยรวมนะครับของ HP Pavilion Plus สิบสี่ กันนะครับ บอกเลยว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่มีความโดดเด่นจริงๆนะครับ สีสันก่อนเลยนะครับ เป็นสีชมพูแบบอ่อนๆนะครับ มันไม่ใช่สีชมพูแบบจัดจ้านนะ เป็นสีชมพูที่ดูสุภาพกันแล้วกันนะครับ แบบไม่ตะโกน แต่ก็เป็นสีชมพูนะ เอ อตัวเองเนี่ยทำมาจากวัสดุนะครับอลูมิเนียมอลลอยทั้งชิ้นเลย ฝาหลังด้านนอกด้านใน ถือว่าแข็งแรงทนทานแล้วก็พรีเมียม แตกต่างจากโน้ตบุ๊กที่มันราคาถูกกว่านี้ โลโก้ด้านหลังนะครับก็จะเป็น HP แบบใหม่แล้ว คือปกติแล้ว HP เนี่ยโลโก้แบบนี้จะใช้ในกลุ่มของตัวพวก Spectre หรือว่า Envy แต่ว่าในปีนี้เขาเลือกใช้ในกลุ่มของตัวที่เป็น Pavilion ด้วย เรียกได้ว่าเป็นการยกระดับ Pavilion ขึ้นไปด้วยนั่นเอง ด้านบนเองนะครับก็จะเป็นแบบเส้นตรงนี้เป็นเสาอากาศนะครับติดตั้งเอาไว้อยู่ ด้านล่างนะครับตรง hinge ตรงนี้ก็จะมียางรองพิเศษไว้ทำให้เวลาที่เรากางหน้าจอออกมาแล้วเนี่ยมันจะยกให้ตัวเครื่องสูงประมาณหนึ่งนะครับและบานพับเองสามารถกางได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบองศาโดยประมาณนะครับซึ่งในมุมนี้เราก็จะเห็นถึงความบางตัวเครื่องเลยนะครับแต่สเปคบางอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า มิลลิเมตรแล้วก็น้ำหนักเบานะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ กิโลกรัมก็ถือว่าค่อนข้างบางแล้วก็ค่อนข้างเบาทีเดียวด้านในตัวเครื่องนะครับเมื่อเปิดฝาขึ้นมาแล้วก็จะเจอกับหน้าจอนะครับผิวแบบกระจกแต่ก็ไม่ค่อยจะสะท้อนแสงเท่าไหร่นักถือว่าดีในส่วนนี้ขอบหน้าจอก็บางเฉียบเลยทั้งด้านข้างด้านบนแล้วก็ด้านล่างด้านล่างเองเนี่ยจะมีโลโก้ HP แบบใหม่อยู่อีกหนึ่งจุดด้วยกัน ด้านบนนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเว็บแคม ห้าล้านพิกเซล มี IR Camera สแกนใบหน้านะครับมีมาสเตอร์ในการเลื่อนปิดเปิดได้ใช้ก็เปิดไม่ใช้ก็ปิดนะครับแบบ manual เลยง่ายๆนะครับแต่ถือว่าดี และยังมีส่วนตัวไมโครโฟนนะครับแบบคู่ติดตั้งเอาไว้อยู่ด้วยตรงนี้นะด้านบนในส่วนตัว Palm Rest ชุดคีย์บอร์ดนะครับก็ถือว่าดีไซน์ออกมาได้ลงตัวล้อไปกับตัวเครื่องโดยรวมได้เป็นอย่างดีนะครับตรงคีย์บอร์ดก่อนก็แล้วกันนะครับจะเห็นว่าสีสันนะครับเขาเลือกใช้เป็นสีชมพูเหมือนกันแต่ก็จะเป็นแบบพลาสติกผิวแบบด้านนะครับเออมันก็ดูสวยลงตัวดีมันเป็นชมพูก็จริงแต่ว่าคนละโทนนะครับโดยมีการสกรีนนะครับตัวอักษรเอาไว้เนี่ยเป็นสีขาวแสงลอดสวยงามประมาณหนึ่งด้านบนเองก็จะเป็นปุ่ม hotkey ต่างๆด้วยกันนะครับสำคัญเลยตัวนี้มีปุ่มอีโมจิด้วยทำให้ถ้าใครหลายคนเนาะพิมพ์งานในยุคนี้นะครับพิมพ์ไลน์อะไรเงี้ยกดปุ่มนี้อีโมจิก็จะเด้งขึ้นมาเลยใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับหรือว่าในการโพสต์ลงโซเชียลต่างๆด้วยกันแล้วก็จะมีปุ่มในการปรับแต่งต่างๆด้วยกันนะครับเปิดปิดไมโครโฟนเปิดปิดลำโพงนะครับปิดไฟคีย์บอร์ดนะครับลดแสงก็ว่าไปส่วนตัวปุ่ม power เนี่ยจะมีการติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับเนียนๆไปกับชุดคีย์บอร์ดเลยไม่ได้แยกออกมาลงมานะครับก็จะเป็นตัว touchpad นะครับขนาดใหญ่ มีการทำดีไซน์แบบมันวาวไว้ขอบๆนะครับก็ดูสวยงามลงตัวดีพื้นผิวสัมผัสก็ถือว่าลื่นติดมือนะครับในการใช้งานก็แม่นยำ ดีไซน์แบบซ่อนปุ่มคลิกซ้ายขวาไว้แต่ก็สามารถกดใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับจะแบบใช้งาน multi gesture ผ่านทางหลากหลายนิ้วก็ทำได้เหมือนกันส่วนอื่นนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวโลโก้และ Poly Studio บ่งบอกเลยว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ใช้ลำโพงแบบพรีเมียมนะครับคราวนี้นะครับเรามาลองฟังเสียงลำโพงจริงๆกันดีกว่า
It's getting so tense in here. <laughs>
เฮ้ย ถือว่าเสียงเนี่ยดีใช้ได้เลยในการดูหนังฟังเพลงอย่างแน่นอน แล้วก็จะมีแบชนะครับบ่งบอกว่าตัวนี้เป็น Intel Evo Edition และตัวหน้าจอเองจากการที่เป็น โอ แอล อี ดี นะครับแบบเกรดสูง รองรับในส่วนตัวคอนเทนต์ที่เป็น IMAX Enhanced ด้วย เรียกว่าถ้าใครเนี่ยเอาไปดูคอนเทนต์ที่รองรับตรงนี้ก็จะเหนือชั้นมากกว่าโน้ตบุ๊กทั่วๆไปอีกเช่นเดียวกัน มาดูด้านล่างกันต่อนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ตัวยางรองนะครับ แบบสองเส้นเอาไว้ มีในส่วนของตัวที่เป็นช่องดูดลมเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีแบชนะครับ ตัว Windows License อยู่ และลงมาก็จะเป็นลำโพงนะครับ ติดตั้งเอาไว้ที่ขอบตัวเครื่องด้านหน้านะครับ มาดูที่ขอบขอบตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ด้านหลังเองเนี่ยก็จะมีโลโก้ Pavilion อยู่อีกหนึ่งจุดด้วยกันตรงนี้นะ ก็ถือว่าสวยงามแบบเนียนไปกับตัวเครื่องนะครับ พอเชื่อมต่อนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นช่องต่อหูฟังและไมค์แล้วก็ ยู เอส บี Type A นะครับ หนึ่ง ช่อง สามจุดสอง อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ยู เอส บี Type A สามจุดสอง อีกหนึ่งช่องด้วยกัน เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ Thunderbolt สี่ Full Function แล้วก็ ยู เอส บี Type C อีกหนึ่งช่องนะครับ ก็เรียกได้ว่าเพียงพอต่อการใช้งานประมาณหนึ่งเนาะ ถ้าใครอยากจะไปเชื่อมต่อกับพวกการ์ดกล้องหรือว่าพอร์ตแลนก็ต้องหา ยู เอส บี C Hub มาเพิ่มเติมกันอีกทีนะครับ แต่โดยรวมถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่สวยงามลงตัว แล้วก็แตกต่างตัวจริงเลย มาลองชั่งน้ำหนักเครื่องจริงกันนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ กิโลกรัมอะตามสเปคนะครับ แล้วก็เมื่อชั่งรวมกับตัวอะแดปเตอร์ ตัวนี้เป็นแบบ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ก็จะใหญ่นิดนึงเนาะสำคัญเลยเป็นสายถักนะครับ แบบพรีเมียมดูดี แล้วก็เราเองเนี่ยสามารถเก็บสายได้ง่ายด้วยแบบนี้นะ หัวชาร์จเป็น Type C นะครับ ก็ชาร์จอะไรก็ได้นะ ชั่งลองดูแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปด กิโลกรัม ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พกพาได้สะดวกอย่างแน่นอน สรุปรีวิวกับ HP Pavilion Plus 14 ตัวนี้นะครับ ถ้าใครกำลังมองหา AI PC ยุคใหม่นะครับ ที่สเปคดีเลย ใช้งานยาวๆนะครับ แล้วก็ได้ดีไซน์ที่สวยงามแตกต่างจากโน้ตบุ๊กทั่วไป ด้วยตัวดีไซน์แล้วก็สีสันสำคัญเลยก็คือเป็นแบรนด์ HP ในกลุ่มตัว Pavilion Series ที่พรีเมียมยิ่งกว่านะครับ ในราคาที่เหมาะสม การรับประกันเองหลังการขายก็มั่นใจ ซึ่งเครื่องนี้ก็เหมาะเลยกับคนที่เป็นแบบสาวๆนะครับ เป็นนักศึกษาหรือว่าเป็นสาวทำงานก็ได้นะ เพราะว่าสีสันก็โดดเด่น รองรับการทำงานที่หลากหลายนะครับ อย่างเช่นการใช้งานทั่วๆไปนะครับ ดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ต ทำงานเอกสาร ทำงานสายครีเอเตอร์ก็ได้นะครับ Photoshop Lightroom Premiere Pro ก็ตอบโจทย์ หรือว่าในกลุ่มของงานเกี่ยวกับการประมวลผลใน เอ ไอ ในเครื่อง เพราะว่ามี เอ็น พี ยู นั่นเอง จากการที่ใช้ชิปประมวลผลเป็น Intel Core Ultra แล้วก็ได้ตัวแพลตฟอร์ม Intel Evo Edition อีกด้วย ซึ่งช่วยยกประสบการณ์ใช้งานของเราเนี่ยยิ่งขึ้นและเหนือชั้นไปอีก เอาละครับ ก่อนจากกันไป เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรบ้างกับ HP Notebook เครื่องนี้ก็สามารถมาแชร์กันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ กด Follow กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ Real Review AdminPong ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ